ครับฝรั่งเห็นพระก็ขอถ่ายรูปนะครับพระฝรั่ง นะครับ คณะของเราก็เดินทางมาถึง บันไดสเลยนะครับหรือบันไดสตรี นะครับ
Nur ein Gebiss oben. Das untere müsste man sich vorstellen.
คือพระอินทร์ครับ ช้างตัวนั้นมีชื่อว่าช้างเอราวัณนะครับ รูปนี้กำลังจะบอกว่าเนี่ยพระองค์อยู่บนสวรรค์บนก้อนเมฆกำลังลอยอยู่บนอากาศนะไอ้ที่เป็นพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวานั้นคือตัวแทนให้กับก้อนเมฆ คือตัวแทนให้กับความสูงนะครับเห็นอย่างนี้แสดงว่าเขากำลังลอยอยู่บนอากาศนะครับ แล้วก็จะประดับตรงหน้าบันหน้าซุ้มนะครับหน้าจั่วเนี่ยจะประดับไปด้วยรูปพญานาครูปมังกรครับ เป็นรูปมังกรมังกรไม่มีหางนะครับเสร็จแล้วจากปากมังกรคลายออกมาเป็นรูปพญานาคอีก นะครับและในปากของพญานาคยังมีคราบเหมือนเป็นพวงมาลัยอะไรสักอย่างหนึ่งมาถวายคล้ายๆว่าที่นี้คือที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพนะครับ นิมนต์ข้างในครับ
มันหลู่ซีนเดี๋ยวเอ็มเตอร์
ใช่ครับไปตามมาแล้ว
บัสตั้งกล้องถ่ายกัน
นะครับตอนนี้ฝรั่งตื่นเต้น นะครับตอนนี้ฝรั่งไม่เห็นพระไทยยืนถ่ายรูปอยู่ก็เลย มาขอถ่ายมั่งครับ
Drei Äpfel. Das können Sie sehen an den Schärpen, die die drei Männer noch tragen.
นะครับดูช่างกล้องของไทยเรานะครับ ฝรั่งรู้สึกตื่นเต้นมากที่เห็น พระถ่ายรูปแล้วกล้องคนถ่ายรูปให้เราซึ่งเป็นไกด์เราครับ
ยังอยู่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 
นะครับตอนนี้เป็นภาพหมู่ซึ่งฝรั่งตื่นเต้นมากครับนานๆเห็นพระมาถ่ายรูปหมู่ในครั้ง
เดี๋ยว เปิดยังไงอ่ะ คือหน้าจัวมันจะออกมาเป็นงวงช้าง เห็นไหมฮะมันจะออกมาแบบงวงช้างเลยนะครับภาพจำหลักที่อยู่ตรงหน้าเรานั้นก็ยังเป็นพระอินทร์อยู่นะครับพระอินทร์นั่งอยู่บนตัวยักษ์ซึ่งยักษ์นี่ก็คือยักษ์กาละ กาละก็คือยักษ์ที่แห่งเกตแห่งการเวลานะฮะแห่งการเวลาที่กินทุกอย่างนะครับ เราเรียกเกียรติมุข ไม่ใช่ราหูครับ แล้วก็ร้องไห้จนกระทั่งสะเทือนโลกทั้งสามใบนะครับ
ข้างหน้านี้ยังไม่ค่อยสวยนะอาจารย์ ต้องอยู่ข้างใน
พระศิวะก็โมโหก็บอกเอาทั้งหิวมากไม่มีอะไรจะกินหมดกินกันหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่พับตัวเองกินเลยล่ะ นี่ก็พับตัวเองกินจริงๆพอกินเสร็จแล้วพระศิวะมีความรู้สึกว่าทำผิดอ่ะไม่น่าไปพูดอย่างนั้นเลยทำให้มันต้องขาดไปครึ่งตัวกินตัวเองจนหมดอ่ะก็เลยเพื่อเป็นการขอขมาต้องเอารูปการล้างมาตั้งให้บนหัวตลอดเวลาใครเดินไปไหนจะได้เคารพเป็นการขอขมาเขานะครับ ภาพจำหลัก เรื่องของตอนที่นางลักษมีล้างบาปนะครับภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าคชลักษมีเป็นภาพที่นางลักษมีนั่งอยู่แล้วก็บนตัวครุฑแต่ว่าคนที่ต้องมาล้างบาปให้ต้องเป็นช้างเขาเรียกเป็นช้างชัยนะครับมนุษย์ทั่วไปจะล้างให้ไม่ได้นะครับต้องเป็นช้างอย่างเดียวนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นตัวครุฑซึ่งครุฑตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าสุรบนะที่คนไทยเรียกสุบรรณนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับไอตอนที่เราอยู่ด้านหน้าเมื่อกี้ตัวมังกรจะคลายออกมาเป็นนาคในตรงนี้มังกรจะคลายออกมาเป็นสิงโตตรงซุ้มข้างๆนะเห็นความแตกต่างนะครับเป็นรูปสิงโต วิธีการดูนะครับศิลปะโบราณเนี่ยมันสามารถตอบเราได้ว่าปราสาทในสร้างในยุคสมัยไหนเก่าหรือว่าใหม่เขาให้ดูจากตัวไอตัวเนี้ย ตัวเหมือนพวงมาลัยเท่าข้อมือเราเนี่ยนะครับมันจะบ่งบอกอายุการได้แต่เห็นมันใบยกสูงขึ้นไปเหมือนตัวกอไก่อย่างนั้นนะครับ แสดงว่ามันบ่งบอกถึงว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในยุคแรกเก่าแก่มากแต่ถ้ายุคหลังมาไอตัวพวงมาลัยเนี่ยมันจะตกลงมาจากด้านข้างนี้เลยเหมือนสระอูครับ เหมือนตัวยูนะครับ
ตัวอยู่
อันนั้นก็จะเป็นของยุคใหม่ นี่ดังนั้นเนี่ยสังเกตง่ายๆจากตรงนี้ก็จะบ่งบอกอายุการได้นะครับ โคนันทิเนี่ยเป็นพาหนะของพระศิวะถ้าเห็นโคนี่จอดอยู่ตรงไหนแสดงว่าคนที่อยู่ข้างบนเป็นพระศิวะแน่นอน
อ๋อ
ภาพนี้ภาษาเทคนิคเขาเรียกศิวะนาฏราชข้างบนนี้นะครับศิวะนาฏราชก็คือศิวะไล่ลำนั่นเอง
อืม
พระศิวะทุกๆปีพระองค์จะต้องตื่นมาและจะต้องร่ายรำทุกการร่ายรำทุกการเคลื่อนไหวของพระศิวะจะมีผลต่อโลกใบนี้ถ้าศิวะรำไม่ดีจะก่อให้เกิดภัยแล้งพายุน้ำท่วมแต่ถ้าศิวะรำดีนะครับโลกจะสงบจะอยู่ได้สบายซึ่งภาพนี้เราจะเห็นว่าเป็นภาพที่พระศิวะรำดีมากนะครับก็เลยมีความเชื่อว่าโลกจะสงบนิ่งนะครับ
อืม
เห็นไหมพระองค์พอเวลาพระองค์เต้นไปนานๆมือมันก็ออกมาเป็นมิติ ไม่ใช่ว่าพระองค์มี8กร10กรนะแต่มันออกเป็นมิติเขาพยายามจะบอกงั้นทำอย่างนี้มือออกมาเยอะๆนะครับและคนที่ตีกลองให้อยู่ทางขวามือเราก็คือองค์พระเวท นะครับขวามือเราและอยู่ซ้ายมือเรานะครับ
พลังงานใช่ป่ะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งมองเห็นในปากไหมในปากมีเขี้ยวตาบวม นมยอนมองเห็นซี่โครงผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางกาลีกาลาไม
โอ้
กาลีกาลาไมไม่ใช่เจ้าแม่กาลีนะครับกาลีกาลาไมเป็นเทพธิดาที่สวยที่สุดในโลกใบนี้
อ้าว
แต่พอเวลาความสวยของผู้หญิงคนนี้จะทำให้สงครามเกิดขึ้น
อ้าว
มนุษย์ยักษ์สวรรค์จะทำสงครามเพื่อแย่งเอาผู้หญิงคนนี้
เอา
แกก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากองค์พระศิวะพระศิวะก็เลยแสดงพินิหารโดยการร่ายรำ
อืม
พอเวลารำเสร็จแล้วก็ได้ทำลายสัมพันธ์ของสาวที่สวยที่สุดให้น่าเกลียดที่สุดเลย
โอ้
ก็คือคนนี้นะครับ ช่างสมัยก่อนถือว่าแกะเก่งมากๆสังเกตเห็นตัวสิงโตไหมครับสิงโตที่อยู่ซ้ายมือเราที่อยู่ใกล้กับพระศิวะ
อืม
แม้กระทั่งไข่ยังมีเลยละเอียดมากทุกอย่างไม่ให้หายนะฮะ
อ๋อไข่
ไข่สิงโตหายพร้อมทุกอย่างนะฮะบ่งบอกว่า ช่างเขาไม่มีพลาดเลยเขาแกะละเอียดนะครับให้เหมือนจริงนะครับ แล้วก็ด้านไอ้รูปที่เป็นพระศิวะหน้าบันใหญ่หินหลายก้อนเรียงกันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนั้นเราเรียกว่าหน้าบันแต่นี่อันข้างล่างเนี่ยที่ลวดลายสวยๆงามๆเนี่ยแล้วก็มีคนอยู่ตรงกลางและหัวหายไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าทับหลัง นะครับ ทับหลังเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับแบบนี้และสวยงามมากเห็นไหมของที่ประดับอยู่ตรงข้างหน้ามันจะต้องสวยสุดๆนะครับ
แกะจากหินก้อนเดียว
แกะจากหินก้อนเดียวนะครับแล้วมันเหลือเชื่อตรงว่าแกะได้ยังไงเห็นไหมภาพจะหลุดออกมาเลยแล้วแกะไม่ได้บนดินเหนียวนะครับมันบนหินแกะมันได้ยังไงใช้เวลาแกะกี่วันเขาไม่ได้รับเหมาเหมือนเราปัจจุบันต้องรีบให้เสร็จนะครับสมัยก่อนคือมีเวลาเท่าไหร่ทำเท่านั้นเรื่อยๆไม่รีบนะครับก็เลยเห็นภาพออกมาสวยมากนะครับ
Hier ist der Körper eines Elefanten, nicht? Also hier tut sich was, könnte man sagen. Das ist weniger gut zu sehen, man kommt auch nicht mehr näher heran. Dort sieht man noch einmal den siegreichen Shiva, den siegreichen Indra. Dort drüben sieht man die drei Elefantenköpfe und Indra darauf im Schneidersitz, könnte man sagen. Als siegreicher.
ចាគេធ្វើការងារគេដែរខ្ចីក៏ធ្វើគេ។
ពេលដេមនកងដងកៅគឺកណេកងអ៊ីសអ៊ីកងស៊ីដេកងអង្គកងណៅអង្គស៊ីមីបងកពុនមី
Ils ont la chance de pouvoir accéder à l'éducation. Mais quand ils sont tout petits, c'est les parents qui les mettent à l'école.
ในโบราณสถานทุกที่ของกัมพูชาจะมี วงดนตรีนะครับที่มาบรรเลงขับกล่อมไว้แล้วก็ขอรับบริจาคนะครับจากบรรดานักท่องเที่ยว นะครับ กับบริเวณปราสาทนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ
เพราะว่าทศกัณฐ์แอบมาขโมยนางสีดาไป
อุ้มนางสีดาอ๋อลักนางสีดาไป
เออ
Non, c'est l'autre personne.
หน้าบันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของ ราหูอมจันทร์
Ouais. En haut, c'est Narsingh, et en dessous, c'est un Asura.
ก็เลยโกรธมาก โกรธมากโกรธอะไรโกรธพระอาทิตย์กับพระจันทร์ที่ไปฟ้องพระอินทร์ ให้มา มองเอง ทุกวันนี้พระตรงนี้ก็ยังไล่องค์
สังเกตว่ามี นักท่องเที่ยวชาว ต่างชาตินะครับชาวยุโรป นะครับมา ชม บันสไตเป็นจำนวนมากนะครับ
有些石块呢保持原状，有些石块呢变成那个黑色的，就是被烧过。
ก็จะมีร้านค้านะครับที่ แยกออกมาจากปราสาทครับมาตั้งรวมเป็นหมวดหมู่นะครับ ซึ่งเดิมนี้อยู่ใกล้กับปราสาทตอนนี้ย้ายออกมาหมดแล้วนะครับ